สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมมีเซฟนะครับช่วงนี้หายไปนานนะครับต้องขออภัยนะครับแต่ว่าวันนี้จะมีคลิปนะครับที่จะมาผสมในการหาตัวที่เป็นอัศวินทั่วไปนะครับตอนนี้โดยที่พี่ยังอยากจะได้ยอทีอยู่นะครับแต่ว่าได้ตัวอะไรก็ได้นะครับตอนนี้ไม่ได้สนใจอะไรนะครับทั้งหมดที่พี่มีนะครับมีทั้งหมด64ตัวนะครับที่เป็น3ดาวนะตัวนี้นะครับ ต้องรีบผสมก่อนที่จะเป็นเดือนใหม่นะเพราะว่าพี่ต้องทำ5ดาวนะครับ2ตัวเพื่อทำ quest ของพีน่านะครับ โอเคก่อนอื่นเลยนะครับเราจะทำจิตอธิษฐานนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เราจะเริ่มผสมกันแล้วนะตัวที่พี่จะต้องหาเคล็ดก่อนนะครับช่วงแรกนะครับใครมีเคล็ดอะไรดีนะครับเอามาแนะนำได้นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปในตอนเย็นนะครับตามสูตรของ ID พี่เป๊ะๆเลยนะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้น่าจะมีพื้นฟ้าโผล่มานะครับ
ต่อโลกนี้
งั้นเริ่มคลิปตอนนี้ด้วยพระเอกนะครับแล้วก็นางเอกนะครับรวมร่างกันนะที่ไหนวะคาริน <laughs> มาแล้วครับเราจะเริ่มเคล็ดแรกนะครับ ประเดิมด้วยคู่พระเอกนางเอกนะครับปิ้ง ได้น้องเนียมาเลยทีเดียวนะครับ เอาอีกคู่หนึ่งครับ
คำสาบานแห่งชัยชนะต่อโลกนี้
สองสาวเฮเลเนียและยูรินะคู่ที่สองนะเป็นยังไงบ้างนะครับ
อัศวินใหม่
จูปี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เอาจูปี้เป็นรูปร่างกันหรือเปล่าวะ <laughs> ไม่รู้
อย่ามัวแต่ซ่อนอยู่ในรูหนูสิ
ตัวต่อไปนะครับ ไปกันเรื่อยๆเลยนะ ช่วงนี้นะครับเรื่องของข่าวนะครับจะยังไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ
เฮ้ย
อาจจะมีเซอร์ไพรส์
แต่ซ่อนอยู่ในรูหนูสิ
เล็กๆนะครับเนาะที่เป็นตัวของ เบลลิก้านะครับแล้วก็ซิเวีย นะ
แดน
แต่ว่านะครับ มีความเป็นไปได้ที่หลายๆคนวิเคราะห์นะครับอาจจะเป็นลุกและชานนะก็คือการปรับ การมาใหม่นะครับของที่เป็นปราสาทนะครับเนาะมีการวิเคราะห์กันนะครับที่เป็นปราสาทแบบโหมดยากนะหรือโหมด hard นะครับเขาเรียกว่าโหมดโหดนะไม่ใช่โหมด hard นะขออภัยนะโหมดโหดนะครับก็คือ เป็นโหมดอีกอันหนึ่งของปราสาทที่ยากกว่าเดิมนะครับแล้วก็มันจะมีที่เป็นลุกชาน awake นะในการ อยู่ข้างหน้าตัวที่เป็น Seven Knights นะครับ
อัศวินใหม่เข้าร่วมแล้ว
อันนั้นถ้ายังไงมีข้อมูลนะครับพี่จะนำมาแชร์ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะโอเคนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องของการผสมกันนะครับไปเรื่อยๆสบายๆนะครับเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะครับแต่ถ้าได้ก็เอานะครับนะ
เหล่าวิญญาณน่ะ
<laughs> ยาวไปยาวไปนะครับ
พร้อมสู้เสมอแหละ
สำหรับใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Seven Knights นะครับสามารถถามใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าจะเป็นคลิปอื่นก็ได้นะครับพี่พยายามจะตอบนะครับให้หมดทุกคนนะแต่ว่าบางทีถ้าใครหลุดไปก็ต้องขออภัยนะครับอันนี้
จงอย่ามาวุ่นวายแถวนี้
มันตอบไม่ได้หมดนะเพราะว่าคนถามมาบางทีจะเยอะมากนะครับพี่ช่วงนี้ช่องอาจจะไม่เล็กละอาจจะใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากเท่า caster ช่องหลักนะแต่ว่า ก็มีน้องๆสนใจหลายคนนะครับก็เลยบางทีอาจจะตอบไม่ทันนะครับต้องขออภัยนะ ส่วนเรื่องของ stream นะครับก็ แปะน้องไอไปอีกเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ขี้เกียจนะครับ <laughs> อ่ะอย่าไปนะครับ
เหล่าวิญญาณน่ะพร้อมสู้เสมอแหละ
เป็นการล่าที่สนุก
จะว่าไปนะมันเปิดมาเป็น10กว่าตัวแล้วนะมันก็ยังไม่ได้เลยเนี่ย ไหนดูหน่อยสิ ช่วงนี้อยู่ในระหว่างฟาร์ม ruby นะครับขอไม่เอา ruby มาเปิดหานะครับ แต่ถ้าเกลือสุดๆนี้อาจจะลองสักเล็กน้อยนะ ชีวิตมันต้องทดลองครับ ชีวิตมันต้องกล้าเดินกันต่อไปนะครับเนาะก็เปิดไปเถอะนะจะเกลือก็เกลือยังมีศักดิ์ศรีแบบพิเศษนะครับโอ้โห เหมือนจะคมนะแต่ดูทุเรศเหลือเกินนะ <laughs> ชาและโปโป้นะครับ พี่ว่าพี่มีลางแล้วล่ะต้องมาแล้วล่ะ อีกไปเจียวนะครับ ครับ เสียงมันพูดว่าชนะแล้วใช่ไหมตั้งแต่เสียงไทยมานี่พี่ไม่ได้เปิดฟังเหมือนชาวบ้านเขาเลยนะก็ มาแล้วก็มาครับไม่ได้สนใจนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานั่งเล่นเซเว่นไนท์นะครับก็พยายามทำคลิปให้อยู่นะครับ น่าจะอีกไม่นานนะครับพี่อาจจะทำช่องใหม่นะครับเนาะ สักครู่อาจจะได้ขอให้
ลองสายฟ้าฟาดหน่อยไหมเด็กน้อย
ลองไปดูนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับ จะเป็นช่องเกี่ยวกับช่องการ์ตูนนะครับเนาะและช่องจัดอันดับนะครับขอ
เหล่าวิญญาณของนิก
แอบประชาสัมพันธ์กันเล็กน้อยตรงนี้นะ <laughs> ถ้าคลิปเซเว่นไนท์น้อยลงไปนะครับส่วนลิทเอนี้ก็พยายามเล่นอยู่นะแต่ว่าเล่นไปขี้เกียจไปนะครับมาทำ daily ประจำวันนะ40
เหล่าวิญญาณของนิก
กว่าๆเองนะครับแต่ว่าเลเวลที่1เป็น100ไปแล้วนะ <laughs> ถ้าปล่อยเข้าไปนะครับโอ้ยังโหดอะ
เหล่าวิญญาณของนิกส์
เฮ้ยนี่มันกี่ตัวเนี่ยยังไม่โผล่มาเลยพื้นฟ้าสักตัวนะเนี่ย
อย่าลังเลสิ
โอ้ถ้าจะได้ลบคลิปแล้วล่ะเอาจริง <laughs> คนจริงต้องโชว์เกลือครับพี่เซฟไม่ลบคลิปครับ เอ้ยรางเกลือมาเต็ม เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้พี่ต้องรีบไปทำ5ดาวแล้วก็ เอาไป ผสมนะครับตอนต้นเดือนนะ ไปเจียวนะครับ น่าจะหมดแล้วล่ะดูอีกไม่กี่คู่แล้ว <laughs> ทั้งหมดมันเท่าไหร่64 32 คู่นะโอ้โห เชสเค ไม่ได้เลย โอ้อย่างเครียดอะแต่ไม่เป็นไรครับชิวๆนะ
หลับให้สบายเถอะ
พี่มีปัญหานะครับเวลาเลื่อนตัวไอ้ที่เป็นอัศวินนะ พี่เลยจะพยายามไม่อัพตรงนี้นะครับให้มันเต็มนะเพราะว่าพี่มีปัญหานะครับถ้ามันเยอะมากนะมันต้องมานั่งเลื่อนเลื่อนทุกวันนะปวดหัวนะครับเวลาหาอัศวินหรืออะไรก็ตามนะ เสียงฟ้าร้องมาเลยครับตาพี่เซฟท่วมจอแล้วเนี่ยตัวสุดท้ายแล้วครับ ซีดเลยทีเดียวเชียว ไหนดูซิความเกลือมีจริง32ตัวครับไม่มีพื้นฟ้าเลยนะเนี่ยโอ้8อีก8 16อ่ะอีก8 24อีก8 32สุดๆเลยวันนี้โคตรเกลือ โคตรเกลือเลยทีเดียวนะครับ ไม่เป็นไรจับฟาร์มต่อไปนะครับได้ quest รายวัน1อันปลอบใจ
Okay.
นะ ไหนลองเปิดสุ่มสักอันนะ กลัวมันจะไม่อันเดียวนี่ดิประเด็น มา สักอันละกัน ได้มา3ใบนะครับไม่เคยได้ที่เต็มจอแบบชาวบ้านเขานะครับไม่มีแสงนะครับ นี่ก็ไม่มีแสงนะครับ <laughs> โอเค ยอมเก็บรูบี้ไว้สำหรับอาทิตย์หน้าดีกว่าที่เป็นวันพฤหัสนะไม่รู้นะครับว่ามันจะอัปเดตอะไรนะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับพี่เซฟโชว์เกลือวันนี้ก็ทำใจแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะวันนี้ก็สวัสดีครับ